แบบแซ่บแบบสุด กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนมาพบข้าพเจ้าบ่าวสุบันบ้านนาเช่นเดิมเช่นเคยนะพี่น้อง มามื้อนี้ บ่มีหยังมากมายพี่น้องมี ข้าพเจ้ากินขนมจีนบ่ได้ก็เลยมาตำบักหุ่งใส่กับเส้นมาม่าลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิจวดบ่ ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ใส่บักกอกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบักกอกกับบักเขือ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 เล่น แล้วก็มีพวก ปลาหมึก หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แล้วผักเครื่องเคียงก็สิมี ถั่วพูแล้วก็มีผักกาดหินหน่อยหนึ่ง อ่ะบ่ต้องว่าหยังมากมายพี่น้องใส่เลย เอาแนวแก้คาวพี่น้องเอ้ย สักหน่อยหนึ่งพอได้กินแซ่บจักหน่อย ไอ้ของเซาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเสียงอยากดังแหน่เด้อขอโทษขออภัยหลาย เด็กน้อยอายุบ่ถึงสิบแปดปีก็ควรแนะนำจากพ่อจากแม่เด้อพี่น้องเอ้ย เรื่องการของมึนเมา ผู้ใหญ่ก็กินได้อยู่แต่ว่ากินพอเป็นยาพอพี่น้องพอกิน อ่ะไป ได้ก็ บ่น่าสิเป็นดอกมั้งพี่น้อง คนบุญบ่เป็นดอกเนาะ อืม ตายพี่น้องเอ้ย บ่มีมิดบ่ได้กรรไกรมาพี่น้องนำเลยนะ
เดี๋ยวเราเสียบกันพี่น้อง หยาบๆเลยพี่น้องแซ่บเนาะ ก็ตัดหลายพี่น้องกินผู้เดียวยังไม่เบิด
เส้นมาม่านุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม คือใหญ่คักใหญ่แน่ล่ะพี่น้องปลาหมึกนี่ก็ มื้อหน้าข้าพเจ้าสิลอง ซื้อหมึกกระดองลองเบิ่งมันจั่งกรอบพี่น้อง ล้างดีดีแล้วก็มาหั่น มาหั่นแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้ก็แล้วก็ตำน้ำพริกเปรี้ยวหวานลองเบิ่ง เขาเรียกว่าเงี่ยนพี่น้อง ภาษาทะเลเขาเรียกว่าอาหารแบบ เขาเรียกน้ำจิ้มเงี่ยน อ๋อเข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้บ่แม่นหยังดอกขนมจีนกินบ่ได้ครับเคยกินบ่ได้ กินไปหน่อยหนึ่งก็มีการอาการไห้พี่น้อง ปวดขา เอายำไม่แซ่บน้อง อืม เปิดหน่อยนึง มันสิซื้อยำมากินแหละพี่น้อง ข้าพเจ้าแพ้ เขาสิใส่น้ำส้มสายชูมันกินบ่ได้เจ็บท้อง มันได้ซื้อบักหุ่งมาตำเอง เรื่องนี้ มาม่า
อาจจะลองกินกับป่นปลาเนี่ยพี่น้อง
มากดบ้านนอกเขา อืม ผ่านพี่น้อง ข้าพเจ้ามันบ่ถึง น่าจะพี่น้อง ถ้ามันถึงแล้วมันสิกินแซ่บเลยพี่น้องเลย เอาพอไปนี้ เอาที่ไหนพี่น้อง กินสองหน่วยนี่เบิดก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเลย ไงครับ
มีลมคนเองพี่น้อง เป็นบักขามยำแตกเลยพี่น้องพันกับน้ำดัง นี่คือทางเลือดเลย
ไหน อืม นี่ก็ฝากกด เนี่ยกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยพี่น้องเลย ข้างๆกันแล้วกระดิ่งอะไรพี่น้องกด ซับสไครบ์ แล้วก็จะมีกระดิ่งอยู่ข้างข้างๆกัน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปข้าพเจ้าเฮ็ดต่อไปพี่น้อง อืม โอ้สะใจดีพี่น้องเลยง่ายดี มันลองเฮ็ดแบบ แบบใส่บักถั่ว ถั่ว ถั่วตัด พริกแห้ง ตำมุนๆลองเบิ่งพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยหนึ่ง จิ้มลองเบิ่ง โอ้ เข้าท่าดี เสียงมันดังครับพี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปไหนเนาะค่อยว่ากันใหม่ มันเป็นห้องเช่าเพิ่น เกรงใจเพิ่นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปไหน โอเค สบายดี